มันนะเฮาเอาไปเฮ็ดอัน มือดองลานนั่นละเฮาตัดเอาเงามันไว้ขอโทษขออภัยนะพี่น้องตอนมือดองนะพี่ได้ถ่ายให้พี่เฮาน้องเบิ่งว่าเฮาเป็นเจ้าภาพ
หน้ากับโมหกแล้วเนาะ
ว่าเยอะย่างเห็นแล้วมูนี้
ย่าเพิ่น
เอาปุ้มขึ้นนะโยมมีอันนั้น
นี่เพิ่น
มีน้ำมันรถ
มีน้ำมันรถโอ้ยตาลิตุนอะไรหรอจะได้เงินเด้จะเฮ็ดสาวันตาเด้มีน้ำมันรถไปโรงเรียนนี่ ซ้ำพี่เลยนี่นะ <laughs> คิดเลิกคิดเลิกเจ้างามคนนี่พี่น้องนี่มะมันมะดำคนละพัน งานบีลายมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เสื้อน้อยบ่อุ้ม
เขายามันมือ
กินหอยนั่นค่ะ กะลำ
มีอยู่ขาวมือ
ไม่หยัง
คำสุดท้าย
งมปะ
กะลำมีงบ
ทักทายสบายดียามเทงๆพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พี่ได้ไปให้พี่ได้ไปหน้าพี่น้องอยู่เฮิน อยู่เฮินแล้วก็มาดินน้ำเอ้ย มาดินน้ำเอ้ยเพิ่น มื้อนี้เยอะพาพี่พาน้องกินมาโทแห่นะพี่น้องเคยเห็นบ่มาโทแห่ บ้านบ้านอื่นน่ะค่อยบิฮูจักว่าเขาเอิ้นแนวเลยนะแต่ว่าบ้านค่อยน่ะเอิ้นมาโทแห่มาโทแห่นี่รสชาติมันนี่ฟาดพี่น้องเอ้ยฟาดแล้วก็ ฟาดจักหน่อยเดี๋ยวพี่ได้ฟาดหลายซ้ำมันมากินดอกพี่น้องเอ้ยฟาดจักหน่อย ก็ไม่ได้ฟาดแห้ง อันคือกินตามกับกะ บางคนก็ได้ง่ากะตามเสื้อง่าเนาะ ง่าดำไอ้ง่าขาวนี่นะแล้วก็อัน มาอัน โฮจิเคอร์มีโฮจิเคอร์แล้วก็ตามง่าเฮาเดียวพี่น้องเอ้ยบางคนนี่เอาง่าลายกว่าแต่มื้อนี้เฮานะได้ง่าน้อยเดียวแล้วก็เลยเอาง่าน้อยเดียวนึงแล้วก็มาตามเสื้อโฮจิเคอร์ อันส่วนมะทุแห่กะพี่เคอร์พี่ไก่พี่น้องเอ้ยอยู่แคมเฮิร์นนี่ละมันหาก็เริ่มเป็นแต่ตอนนี้มะทุแห่นะยังมีท่านได้เป็นหลายมีแต่อยู่นี่เป็นพี่น้องเอ้ย บอลแรกแหกมานมันเป็น เอ้ยเพิ่นกำลังปิดอยู่ง่าก่อนพี่น้องง่าเฮาก็น้อยเดียวเรียวโล เสียงรถ ประมาณมันเตะตบเตบตบเตบตบเตบแบบนี้นะเฮาก็พอแล้วเขาโลดนี่นั่นแหละ ง่าบีลายมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เสื้อน้อยบ่อุ้มเนาะ
อืม ปนน้อยมาอุบหาอันเอาง่าลงก่อนอย่างโคนมาอุบจังหะแบบนี้นะ เดี๋ยวค่อยพาพี่พน้องปิดมาโทแห่พี่น้องเอ้ย เขาปิดอยู่แซ่บไปปิดโทแห่แล้วก็ไปเบิ่งน้ำมาโทแห่ว่ามันเป็นแนวเลอมันคือ ละเอิญคือซุมคอยบอกพี่น้องมาโทแห่ละ บ้านอื่นค่อยมีฮู้จักว่าเอิญแบบเลอเนาะบ้านคอยนะเอิญมาโทแห่ไปติดตามเบิ่งแนวเลอกับพี่น้องเอ้ยมาโทแห่เป็นแนวเลอกับไปเบิ่งน้ำเดียวพี่น้องเอ้ย นี่ต้นมาโทแห่กันเถอะพี่น้องนี่มันหากำลังลืมอยู่เป็น นี่ มันยังได้เป็นลาย แต่บอนอื่นนะเขายังได้เป็นนะอันนี้มันเป็นก้อนมันเป็นอันมันเป็นไหว มันเขาเอิ้นมาทุแห่ดอ มันยังได้เป็นหลายอยู่นี่ก็ได้ กำลังอ่อนๆพอดีกิน
ชี้เลยได้หลายแล้วบ่
ตายแล้ว
ได้ประมาณกำหนึ่ง เอาทื่อแห้งนี่เพิ่นว่าเอาทื่อวิธีได้คันเอามีทื่อวิธีนะงาฮักแล้วได้เนาะ
อืม
โน้งโน้งมีทื่อวิธีนะ บางคนก็งามันตั้งอยู่โน้งโน้งลงแห้งนี่ฮักก้อยเลยนะพี่น้อย โน้งมงเลอเพิ่นไปละเนื้งไปทางเลอละเฮากับโน้ง มันยื้อกงไปทางนั้นล่ะมันมีฮัก
เลยเฮ้ย โอ้พงามก็ดอ
ดกอยู่ทางพี่นะมันสูงเฮาง่วยตั้งเอา
หน้าอันค้าโหแห้งดก
รอสักครู่ เออ
ตั้งที่เถอะ อยู่ตรงนั้นตั้งนี่อยู่เออ เอาไม้ถึง
อ้าหอนแดดก็หอนเลย
มีเทิมช่วยนะฮะ
เอาตั้งไปง่อย
ง่อยกูเตมึงไปได้
เอาตั้งง่อยมันกระเทิงตัว
น่ะผู้ ตายผู้ กูยังหงายหลัง
แดดก็แดดแห้งอะไร โหจนเริ่มน้ำผ้าล้าน น้ำผ้าล้านจนฮ้อนเบิดนี่นี่ ฮึบอึม
บอกกนั้น อันนี้มะมันดำ กกนั่นนะมะมะขาว มะเขียวกกนี่นะมะดำพี่น้องคนละพัน
ฮอดแล้วบ่ห้าม โตไปดิน แม่ลืมอันเอาเงินเชื่อคันมาที่นี่ แม่ลืมแล้วแม่ทำแม่ไปเป็นเทศแม่เงิน ชอบชอบคารถงานชอบ
เบิ่งในพี่น้องนี่มะมันมะดำ คนละพัน พันเขียวพันดำ เอามากระต้าในเด้อกระต้ามาในเด้อ พ่อบอก
อืม
โอ้ยพ่อพ่อไป
ปุตามข้างเฮือนพอได้กินพี่น้องเอ้ย เอาหยะเลย เขาว่าผู้เลอเอาปู่โหจิเคอเอาหยะนะคะว่าเป็นคนขี้ที่เด็กเพื่อแล้วปู่อันนี้ บอก <laughs> มันละงินทันนาวนะ
ออดแอดออดแอด ไปเนาะ
อ้าว พอแล้ว
เบิก คนละอย่าง
<laughs>
ล้างก่อน เข่งข้าวก็งามเลย
ไม่ได้บอกเขาคือจ้า กูคือเดียวนะเขาใช่กัน ได้คือเลยติดแต้มไม่ได้เขาใช่ชน คนเจ็บ
ไม่เห็นนะ
พาเว
ซอยโหจิเคอตำปนเดียวกับอันง่ากับอัน นางแรดเพิ่นอันอันนั้นตื่มพี่น้องเอ้ย โคนายมาอูบตื่มนายมาอื้อละ มันอัน ง่าเฮามันได้น้อย
มันมัน
อืมนายมาอื้อแซ่บ นี่หน่วยอันหน่วยมาอื้อชาวแรดเพิ่นโคกับกรอบเด้อพี่น้องเดี๋ยวค่อยยำให้เบิ่งเอายำให้เบิ่ง
แม่
<laughs> เดี๋ยวค่อยยำให้เบิ่งเฮ้ยแรดยำเบิ่ง อืมเดี๋ยวกรับกรับ มันก็กรอบ
แซ่บแซ่บ จำนี่แหละ ยังซื้อ
เชียวจะคือบ่
อืม
มันกรอบมันตำจังไรก็และไว้ กลิ่นหอมทวนทวนมาแล้วมันแหละแล้วก็ตามด้วยโฮจิเคอร์พี่น้อง
ช่วงน้ำหน้าเลยขึ้นโลก
อันนี้เสือชิมเพื่อไม่ได้นะ
ชิมไม่ได้หรอ
ชิมไม่ได้นะ
<laughs> มีต้องชิมเพื่อรู้จักรสชาตินะนี่
ปีแล้วมัน กับแบบนี้
เกลือเป็นโนเซอร์แล้วแล้วหรอวะ
ซื้อแล้ว
เออ
มันจะเข้ากัน
อีแล้วเป็น
ยังแต่ปลาร้าปลาแรก
แต่มันเลยเป็น ไม่เป็นเรื่องดำไม่เรื่องมันเป็นดำมันไม่เป็น ได้เขาก็มันมี หัวเป็นมือเพื่อพี่
เชื่อมันเนี่ยมันยังเขียว
เสื้อหมดแล้วนะ
เขียวอำล
เสื้อบุพักนำ
มันไปไปผู้ยาวเสวตนั่น
ำ เห่าไส้แล้ว
เป็นเท้าอายุเขาเลยสามเสวตเสวตอายุสามสิบหก คือว่าสามสิบแปดแล้วพอถึงยาทีแรกใจนั่น มาเทโทมันคือว่าสามสิบหกนางแหวมันตานั่น มาคุยสามสิบแปดมาสี่สิบแล้วค่ะแล้ว
มีแหว
มีแหว มีแหว มีแหวก็มือมีแหวมันเป็นเป็นนอน
ตามด้วยปลาแดก
โกก่อนผมชอบ
ปลาแดกนัวนัว
ซื้อ
พอเนาะ
อืม
มีแต่มันเอา
ชื่อลายเข้มนะ
มีเออซื้อหมดโอนคือสมมติ
เค็ม
มันมันมีสองสามโบมี
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ช่วงแห่กระโตมีเออซื้อหมดโอน
หอมนัวเลย
ไม่มีสักที่ มีรถแล้ว
คืออันคือขี้ตมติดเกิบกันแล้วนี่
อยากที่น้ำมันช่องมาทำช่องคออยู่
คือยามเดินเก้าเดือนสิบนี่เนาะ
อืม
จะได้เงินน้ำลูก คือกูพระเออ
ติดโบกพี่น้องเอามาโทแห่มาอันกระนิบเชื่อก่อน
จะได้มัน
ที่ได้มันมันเหนียว ถือว่า ถือเป็นซิมพร้อม
เออ
นู่วะ
อ๋อ
ว่า พอดีได้สองคำนี่จะได้อยู่สามคำคำเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อกินอัน เมี่ยงมาโทแห่น้ำเดียว
ไรเอา
กินมื้อกระโตก
กินเมี่ยงมาโทแห่ตอนเที่ยงพี่น้อง
เจอเพราะจะแง่อีบ่พอเสียแต่พวกชมมาย่าบ่
เลย
สังเกต
เชื่อมันนะ
ไม่เชื่อได้เชื่อบ่
อืม
เออนี่เลย
ตำงา
เรื่องที่เรามากิน
เขียวอำล่ำ
ตำงาปนเดียวกับ
เดี๋ยวโคตรน้อยพอ
<laughs> นายมะอื้อ
นี่นี่
ฮะ
ที่เหลือ
เดี๋ยวมีคนนั้นสิ
สิได้มัน
เคาะหนมืด
ไปปรุงใหม่
แกงเพื่อแรม
แกงเขียดน้อย
ป้าแกงเขียดน้อยพี่น้อง
มันเอามันนะ
ใส่ผักขี้ส้ม
เอามาเชื่อโต๊ะโต๊ะนี่นะ
แกงเขียดน้อยเชื่อพักขี้ส้มละกะ
เชื่อพระกระตกนั่นนะ
เออนะไอ้เชื่ออันนี้ตาราง
เฮ็ดเฮ็ดกระด้างเอามาเฮาเอามาตะพูไว้นะ
เอิ้นเนี่ยก็ลุงมา
เอิ้นมีดังเสียงเอานะ
เฮ้ยจะดิ้งน้อยในไม่เยอะกว่า
เสียงแหบบ่ คำแรกแหกมา
บ่แรกและชิมเลยนะ
อืมต้มมัน
สะคำที่สี่เป็นไร
เอ้า
เขาชิมไปแล้วสามคำสองคำ
แล้วมันเหม็นมั้งอ่ะเออ นะ
แซ่บนัวเลยค่ะ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อผู้เลอยังได้กินปีนี้
อืมกินเนี่ย
ปีนี้ปีนี้เนี่ย
กินก้อนหมู
กินเต้าหู้ปี
เฮาได้กินก้อนหมู
กินก้อนหมูพี่น้องเอ้ย มาทุเฮเป็นก้อนหมูกินก้อนหมู
นี่
มันที่ที่มัน
มาเด้อทุกคู่ทุกคน
มีมีหายแต่มีมี
ชาวบ้าน แกง
กินเมงตอนเทง
แกงที่มัน
กินเมงแล้วก็กินข้าวน้ำพี่น้องเอ้ย
แบบแบบมัน
กินเสื้อข้าวก็แซ่บเลย
แต่ลาวบ่กูจะมาเขาไง อ๋อ
แบบนี้นะแบบดีแซ่บนะแซ่บแต่มันมันมีเข้มข้นนั่นนะ
มีแกงเขียดน้อยนะมึงเนี่ยแต่แซ่บ
ลักษณะนั้นนะ
เอาสูตรด้วยแหละ
นี่เด้
จักบาทมั้งเนาะ
เอาคำน้อยคำใหญ่
โอ้ยหัวเห็ดแห่งเป็นแต่แซ่บ
ยังมึงยังทำเลย ชื่อบอกเพชรน้อยนะ ชื่อสิบพัน
กินเชื่อข้าวก็แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
มันถึงมันบ่มันบ่
ถุงเจ้า
เขาเบิ่งจังคำใหญ่นะมันเขาว่าเขาที่ช้อน เร็วแน่
โอเค สีพัดๆหน่อยนึงเนาะใช่ มีพัดแห้ง
เออ เออ
หน่วยเยอะแล้วมันมันถ้าจะกินด้วยแก่ๆนะมันมันมัน
พอดีห้อย เออติดว่าติดนึงนะ
เขาพอดีกินตรงนี้
โอ้
มาอันก็
มาผู้เฒ่านะ
เอา
มีแกงหน่อไม้ตื้มน้ำในบ้าน
มาอันถ้วยบ่ลอง
เมื่อละ
มาลอง
ตามอ่ะ
ย่างแต่อันพิเศษประเดะนี่
ดี
มึงแนวกินกับอันนี้สาไก่
เลิกเริ่ม
อืมตัวเลิกกันมืด
มันแซ่บมัน
อืม แกงเขียดเฮาก็ยังอยู่หายังมีหลายแกงหน่อไม้นำแน่
แล้วก็แต่
เอิญเม็ดนิ้วเนาะ
แกงหน่อไม้เสื้อกระดูกหมู
มันใช่มันหนาวอ่ะ
เสื้อเห็ดกระด้างนะ เสื้อหอยนำโอ้
เป็นหายหมู
โอ้ยเห็นควายเดียวละ อันอันอื่นมีเอาก่อนค่อยเอาซีนนี่ก่อน
แบะเป็นห้าม
เออหามขึ้นมา
ดึงมันจะดีดมาตา ลิง
โง่โง่โง่
โง่ตอนปันเดียวเนาะไหมจ๊ะ
กระดูกโง่ ว่ากูดูหมูขอโทษ กระดูกโง่
มือดองพวกเราอะนะ อืม หนูก็เป็นนั่นเป็นผู้ร้านในมือแล้วก็แบ่งให้แม่ปีได้ อืม
กินแนวนี้เลย อืม
ดีดตับตากันไปเลย แล้วแบ่งให้แม่นะเรา
มันอยู่กินขามัน
กินแล้วก็ไปแต่แซ่บอะเนาะ
แบ่งเพิ่ม ถ้าขึ้นห่อใช่แม่เขาเนาะ
แบบแล้ว
การตามมากะ ว่าเป็นลายครับลูกแบ่งให้แม่
อันนี้เบิ้งคอยกินอันบัตรสุดท้ายเขายามันมืด
จะกินเดี๋ยวหน่อย จะกินหอยนะจ๊ะ กะล
อืม
มีอยู่ขามือ ำไม่นะ
คำสุดท้าย
งมปะ กะลำมีงบ กินหมดเด้อกระดูกเองนะ
มันจะมดแล้วเกรงใจเดียวด้วย เกรงใจเดียวอันมันมันน้อยพวกอะ เพื่อนก็เอาไปเพื่อนเอาไปบิที่เธอไง ต้องเกรงใจ เอ้ยเตี้ยเอ้ย มาทุเฮแล้วแล้วก็จะพาเดี๋ยวมือเลยนี่อันนี้แนะนำตัวแน่นี่ไอ้อ้วนนี่แนะนำตัวแน่ซื้อต้มตุยนี่ มันโอนก็เลยตีน้อยคนตั้งซื้อต้มตุยเธอ อันคาผัดเตเตนึงกระโตพันยาว พันไม่ อันนี้ตอน นี่ตอนนี้กิน ข้าวแล้วก็กินเมงข้าวเดียวนะพี่น้องเอ้ย กินแล้วแล้วก็เฮาอยู่มาโฮดศูนย์นะมันโฮดแตงที่ปุมือนั้นแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยปุ ปุมือคอยเฮ็ดคลิปเนี่ย เฮามาเบิ่งสแตงกาใกล้ตอดพี่น้องเอ้ย น่ะนี่ใกล้สามันคอยหากาโหน อันนั้นฟูมันพุ่นเมื่อเช้านี่อัน หาการ ขุดนานอันนั้นเมื่อเช้านี่ หากะลกหญ้าลกเผือเมื่อเช้านี่นี่นะ พอดีใกล้มาสา ไก่ทำลายแล้วอันนี้ค่อยจะหดเลยนะพี่น้อง หากำลังเยอะเติบโต อันนั้นคือผักกาดขาว อันนี้ผักผักโบพี่น้องผักโบผักโบโหน้อย อันนี้ผักโบเลยผักหอม อันนี้หากะว่านสลัดพี่น้องหากะแตะงอกได้สลัดก็ได้ จากสิเลยนี่ เงาะมันหากะออกนี่ นี่ หากำลังจะออกเป็นเงาะพี่น้อง หากะว่านมืออันเมื่อวานนี้ แตะเงาะไว้อะไร เมื่อวานค้ำวานนี่นะหากะได้อายุหากะได้สองมื้อสามมื้อลงดิน สามมื้อเนาะกลางคืนแน่ค่อยว่านกลางคืนเอามาสูบน้ำหดพักก่อนพี่น้อง ลูกน้ำเถอะแม่นเลยอามาเลย มันโอนโพด
โอ้ยนักเด้ ตอนนี้เฮาฮดพระฮดอันแตงแล้วแล้วพี่น้องเฮาจะมาปลูกอัน อยู่ปลูกผักหอมห่อ อันนั้นนั่น เบอร์มันนะเฮาเอาไปเฮ็ดอัน มือดองลานนั่นละเฮาตัดเอาเงามันไว้ขอโทษขออภัยพี่น้องตอนดองนั่นผ่านอันบีได้อันถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าเฮาเป็นเจ้าภาพเนาะ การแท้ๆพี่น้องการอะไรอาการอลอ การจนโหจนยมุน ผู้นึงเอิ้นเอาหันผู้นึงเอิ้นเอานี่เนาะเฮาก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปเพื่อพี่น้องได้เบิ่งขอโทษขออภัยนำหลายๆคันผู้เลยจะเบิ่งกะไปเบิ่งของซ่องอันของไอ้โหดนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย บ่าวผู้ไทยฟังลาวเฮาเบิ่งได้พี่น้อง งานดองลานไส้ อันนี้เฮาจะมาปลูกอันนี้พี่น้องเอ้ย หดน้ำก่อนยังปลูก มันอยู่คอยทางทีเดียว เอ้ยว่างดินกับบีบีเพ่ อึบ ย่อทางใหญ่นี่ค่อยไหวนะ อันนี้ เอามาสดๆเมื่อคืนนี้อันนี้ปูอัน อันนี้มีเว้นมีเว้นเงามาอันนี้คนละพันอันนี้มันอัน เดี๋ยว อันนี้ปูสดๆเลยมันคนละพันพี่น้องอันนี้ อันนี้นะพันแบบพันน้อยล่ะมันยับอัน พันน้อยพันเป็นเงาอันนี้ ส่วนอันนี้นะพันเป็นเป็นมันเป็นพันใหญ่ยาวๆ อืม พักอันนี้มาเนี่ย อันที่เป็นเงาเงานะรอดอยู่ด้วยนี่นะ มันเปลี่ยนผมมันปูง่ายพักอันนี้นะ พักหอมๆปูง่าย แล้วล่ะพี่น้องเอ้ยปูพอมอก็ง่ายคักกันเลย มีได้ยะปูพอมอนะแล้วก็ติดง่ายพร้อม คำคำเราพี่น้องเอ้ยนกหอกแซวแซว นกกระจอก หาห่างคำคำยามคำ ตอนคำคำพี่น้องกับผู้แซ่ผู้สาวซ้ำน้อยนี่พาเดียวฮดเคิงฮดพี่เลอพาเดียวเอาพัก สาววันตาสาวนี่นะสาวอันนะ เขาสาวสั้นสาววันตาสาวนี่ โซนคือเดียว <laughs> ยืดคอมาเบิ่ง มาเบิ่งโซนแตงป้าแตงก็เป็นแล้ววันนี้นะ โอ้ แตงดอน แตงชามันตาคอกินได้ไม่ได้ปะ <laughs> กินแม่คนนะมาพักเพิ่นกะ ขายจากเธอละพักนี่เฮ็ดกันแล้วนี่
นี่มีหาเจอได้ขายตลอดบ่
พักนี้ไม่เป็นนะนี่
เต็มโซนเลยพักกันเนาะ
พักสี่นี่บ่
พระเอ็ดพระเอ็ดพระเดโฮดพักหรือพระเดเอ็นเดียวแต่ชื่อ
เดี๋ยวเอามาเบิ่งพักเยอะ
เฮาเบิ่งสะเฮาเบิ่งพัก
กินผักกระปุนนะจ๊ะ
ส้มวิวแย่งพักบ่
ผักกระปุนกันเลย นี่บ่พักผู้ว่าสั้นอันนี้
สลัดนี่ผักสลัด
พักสี่บ่พักสี่บ่ เพื่อผู้สะพักเพื่อสะ
ผักซี่
พักผู้เจ้ากับจ๊ะ
อันนี้ผักซี่โอ้เป็นผู้ปลูกพี่เจ้าคนผักซี่สาวันตา
บ้าตก
<laughs> มีจ้างคนผักซี่ น่าเขาอัน เอฟ ซี ถามมาป้องคลิปอันที่อันไพ่รับตอนนั้นนะเขาถามว่าสาวันตาเฮ็ดอยู่ห้องเลอ
ห้องมห้า
มห้าคน ปีหน้ากับมหกแล้วเนาะ
ว่าเยอะอย่างเห็นแล้วมูนี้นะ
ยากเพิ่น
เอาปุ้มขึ้นนะโยมนี่มีอันนั้น
นี่เพิ่น
พอ อีมีน้ำมันรถ
มีน้ำมันรถโอ้ยตาลิตุนอะไรหรอ
รถกระตินจอด
รถกระตีจ้า
ที่ปาน้ำหมูเสานี่นะ
โอ้ จะได้เงินเด้จะเฮ็ดสาวันตาเด้มีน้ำมันรถไปโรงเรียนนี่
สาวันตาเห็ดต่อ
อืม โถกันเนาะจะเป็นละ กินจักเธอแล้วบ่หุ่งนะ
มันยังไม่เป็นเลย
บ่หุ่งตัวผู้บ่
ชักตัวแม่ละมูเลย
สงสัยหุ่งตัวผู้เท่ายังมีเป็นอยู่
แต่ปีแล้วนี่เป็น
โอ้งามเลยผักผักอันนี้ผักกาดขาวเลยเนาะ ผักพี่เลือก็มีนี่ผักกาดซ้อมกัดซอกนี่
มาลุกพักพักบงนี่
นี่โถ โอ้มากระถินเพิ่งกระดกอะไร คำละนกห้องแซวๆละ
เรียบอยู่
พาได้เยอะเอาเฮ็ดเพื่อผักบงนี่
บ่ลุกงาอ้อ
ลกยาเนี่ยเราเอาผักบงไปตำไม่บูจะเฮาโลบกุ้มน้ำจันเนาะ
ชื่อ ซื้อน้ำมันก็ซื้อมี
ยันว่าเงินซื้อน้ำมันนี่มีมีเงินซื้อมีบู
ยัง
โอ้
เด้อ เด้อเด้อก็มาใหญ่มื้อนั้นห้ามโหดพักมาเยอะด้วยนี่
สบายได้มี
กินมือ
นี่นี่เขาปิดแล้วดิ
นี่นะ เป็นตาอ่อนนี่เนาะ ไม่ได้เชื่อภูพาได้กินก๊อบแก๊บแก๊บไปล้างไงนะ
มือขึ้นต่ำแล้วไม่ตี
ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษ
อืมกินแบบแซ่บๆอร่อยเลย
อือหือสาวันตาเฮ้อขอบคุณค่ะ ซ้ำพี่เลยนี่นะ <laughs> คิดเลิกคิดเลิกเจ้างามคนนี่ แจกสาวันตาเพื่อนพี่น้อง กรอบดีพี่น้องปลอดสารพิษ กินเลยไม่ต้องล้างก็ได้พี่น้อง แซ่บอยู่พี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบสำนี้ก็เนาะพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าพอเดี๋ยวใหม่เด้อขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อที่ติดตามและรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้สอนตลอดมาเนาะพี่น้องเดี๋ยวขอตัวไปหาอาบน้ำอาบในก่อนพี่น้องค่ำมืดละพักผ่อนก่อน